เลือกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ทิ้งขึ้น BTS
ไม่ใช่ทันตะมันแย่กว่าหมออย่างอื่น
เออพี่ผมเรียนหมอเหมือนกันเรียนหมออยู่มหิดลเหมือนกัน
หมออะไรล่ะ
หมอมาเป็นหมอ
ไม่ที่โดนมันมีหลายอัน
มัน กับศิริราช
ศิริราชรามาอย่างไง
เขาอยู่ศิริราช
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อนหนูอยู่ศิริราช
แหมเริ่มมีญาติขึ้นมาเชียวนะ
แล้ว ไม่แล้วคือตอนแรกอ่ะ James บอกว่าเออเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยจะไปธุระแล้วเขาบอกจะไปกับ
จริงๆเพื่อนติดเหรอ
James แล้วคือตอนแรก James บอกว่า เขาบอกว่าไม่ว่างอะไรเขาติดเวรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เนี่ยพี่อ่ะพยายามไปแลกเวรมา
เข้าใจ
จะมาหา James กูโอ้โหอย่างนี้ถ้าไม่ไปรู้สึกผิดเลย คืออุตส่าห์ไปแลกเวรมันต้องทำเวรอะไรอ่ะพี่
พี่ไม่ต้องอยู่เวร
แล้วเวรมันคืออะไรพี่
เวรเหมือนแบบขึ้นอยู่แบบ
ห้องฉุกเฉินไงห้องฉุกเฉินอะ
กลางคืนไงแบบห้องฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
เวลาคนอุบัติเหตุเข้ามา
แต่ไม่ได้เป็นหมออยู่แล้วมันก็
ก็คือ standby รอไว้เผื่อมีเคส
เป็นนักศึกษา
อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องฝึกไงเขาต้องฝึกหมด
จับร่างหนูไว้ด้วยนะ
ผมเคยไปที่ศิริราชไปที่เขาห้องที่เขาผ่า
อ๋อผ่าจานใหญ่อะนะ
เขาเป็นเฮาส์หรือมั้งนี่
กินติดเลยอ่ะกินแบบติดแบบนาน
เจไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอ
นี้เหรอ
สวัสดีครับ
มาพอดีจากเกษตร
โอ้โห มาจาก
เฮ้ยนี่มันกระโปรงม่วงนี่
เห็นมันสีอะไร
หาทิศเกษตร
เด็กเกษตรเหรอครับ
พอดี
สาธิตเกษตรเหรอเคยไปสอบ
อ่ะป่ะ ติดไหม
ก็ถ้าติดก็อยู่สาธิตเกษตรแล้วครับตอนนี้ อยู่ยาวๆเอาล่ะ ทางมันแคบร่วมกันใช้อย่างประหยัด
นี่ไม่ดีก็ไป
เฮ้ย
น้องหมา
ตอนนี้พี่หนุ่มมาน่ากลัวกว่าอีกอะสกปรกอะอยากเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้ทุกคนที่ต้อนรับมาอยากเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้
กลิ่นแบบว่า
ลาดเดโตลาดเดโต
ทำไมไม่เหมือน
อะไรนะ ทำใจ อะไร โอ้ย
ทำไมต้องใส่เสื้อคนมีอัน
เกลียดอ่ะ เชอรี่2 วันนะเว้ยเชอรี่
เจ๋งว่ะน่าถ่ายสารคดีสติ่งมากๆ
เธอบอกให้เธอ
แกฉีดน้ำหอมเลยทำไมคน
ฉีดน้ำหอม
มิ้นแจมถามว่าทำไมต้องใส่เสื้อคลุม ฮะ
พี่ว่าไอเฟรมเหรอ
โรงเรียนพี่หนาวโรงเรียนมหาลัยพี่ James ไม่อาบน้ำมา2 วันแล้ว James ฉีดน้ำหอม James คิดว่ามันจะสะอาด
ผมไม่เคยไม่อาบน้ำครับ
โอ้ยเจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ
เอาจริงเหรอพี่ไม่อาบน้ำเหรอ ตาย
พี่
ปาร์ค
ลูกพี่เขาอาบน้ำหอม ไม่ อาบมากี่วัน
นางมาเหรอ
เชียงใหม่เย็นเชียงใหม่เย็น
เชียงใหม่
กรุงเทพ
ไม่มี
เฮ้ยไม่รู้อ่ะ
หน้านี้ใครไปเชียงใหม่บ้างครับเนี่ย
มีหนึ่งพอดีว่ามีพี่ไม่ได้ไปพี่ไป
พี่หนุ่ม
อยากไปว่ะ
วัด
โอ
ก็เดี๋ยวไปด้วยกัน
้ พี่หนุ่มมาไปด้วยเหรอครับ
หนูมา
ไม่
แล้วพี่เกดไปไหมครับ
ไปพรุ่งนี้วันนี้ต้องกลับไปทำงาน
พี่เกดไม่ได้ไป
เอาเหรอแล้วพี่ไปกับครอบครัวเหรอ
ไม่ใช่กลับไปทำงานนะกลับไป
ไปกับฉันไปกับแก๊งนี้แหละไปกับฉัน
คงไม่กลับไปคณะละ
แก๊งเมาอ่ะนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปสองคนอะไป คนที่กินอะพี่โม
ก็ไม่ได้อะไรมาก ได้รับสายโทรศัพท์มาบอกว่า เออเนี่ยเจ ประตูอยู่กันในบอมอัพแล้วก็เมา
ฉันกินอยู่บ้านคนเดียวขวดเดียวด้วย
ไม่จริงไม่จริง
อยู่เฝ้าพี่แอมพี่แอมไม่สบาย
คนอะไร คนอะไรในการกินอยู่บ้าน
ไม่แต่พี่แอม
อิสรภาพและแสงสว่าง
ผมไม่นาบอกไปดูสวนดูสัตว์มาด้วยไปซาฟารี
สวนดูสัตว์ฉันเกือบไปอ้าวส่องกระจกก็เจอไหมเหรอ
อ่า
บอกว่าไปฉี่ไปสถานี
แล้วแสดงว่ามีคนซื้อให้สองเล่ม
เจอมีหนังสือแค่สอง
ไอให้มาเนี่ยไม่เท่าไหร่หนังสือคัดไทย ป้า
จะให้ไปบอกอะไรน้องเขาไหม
ดาวเขียนไทยมะเห็นยังสะกดผิดอยู่เลย
โอ๊ยแรง
พอรุพอรอสระอุไม้เอกงองู
เออ
ผมว่าพี่ไม่ควรเสียใจฟิกหายพี่ควรเสียใจโทรศัพท์หาย
ไม่ไงโทรศัพท์มันใช้งานใช้นานแล้วไง ก็เพิ่งแต่งไง เจรจากับแม่แล้ว
แต่งใหม่แต่งใหม่
ใต้ดินลุมพินีใช่ครับ
สมุดกับไทย
เฮ้ยเดี๋ยวดีโบไปซื้อด้วยกันด้วย
แวะแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายดีนะ
ย เกาะดีๆนะ James
ขอเข้าไปซื้อน้ำก่อนได้ไหม